อ่ะไป
สวัสดีค่
สวัสดี
คร
ะ
ครับสัวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับผม
บสวัสดีเอฟซีเอฟมินทุกท่านทุกท่าน
เอา
มื้อนี้ ฝันดีแล้ว
วันนี้แล้ว
ปู่มาหาแล้ว
อุ้ยโทรหาหนูตั้งแต่7 โมงเช้าแม่นบ่หนูบ่ได้รับ
โทรหาคือกันโทรหาผู้นี้ก็โทร
บ่ท่านโดนคนมีโชคโทรไป
โทรทั้งสอง
ปูมาแล้วหลังจากที่ล่อค่อยมา10 กว่ามือ
มาแล้ว
ตั้งแต่ตองวด
ตรงหัวเข้ามาเองวะ พอดีมื้อวานไปติดท่องฝังลูกนิมิตว่านพุทธงามเนี่ย
บ่มาจังได
ครับ
ไปทำบุญ
เด็กจะออกแล้วได้บ่มาจังไดเนาะ
ปูเลยมาทันทีเลยหลังจากไปทำบุญมา
ปู่เลยมา แม่น
ถ้าพ่อไปทำบุญปูก็สิบ้านได้มาพี่
ครับเกือบมันบ่ไปเนาะมาเรื่องเนาะ
เออ
แล้วก็ปูกับมาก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 โค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แต่ว่า ตั้งแต่ปูคูณ
ค่ะ
หลวงปู่คูณมางวดนั่น
หลวงพ่อโตอีก
ครับหลวงปู่คูณนี่งวดนั้นเข้าตัวใดก่อนครับ
79
เข้า
79
79
79เนาะหลวงปู่คูณมาหาเขียนให้79มานี่หลวงพ่อโต
ปวดตัว
09
หลวงปู่โต หลวงปู่โตนี่งวดนั้นเข้า09 ก็คืองวดที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะเอาตก แม่นค่ะ
แต่ว่าหลวงปู่คูณนี่เขียนให้แต่ว่าหลวงพ่อโตบ่ได้เขียนให้
เอาคู่มาให้
เอาคุ เอากระคุโบราณ
มือคู่โบราณ
กระคุไม้กระยาขี้ซี่นี่ล่ะมาให้ตักน้ำ พอเรื่องก็เอาไปตักน้ำ
ตักน้ำ
ตีเป็นเลข08 09คือจังไรคือมาตีแม่นคักตีเลข
เอากะตีเท่านั้น
จังหวะ
ครับ
<laughs> สองตัวเท่านั้น
แต่ว่าพูดถึงงวดนี้เลขแนวทางของพอเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ก็ได้แล้ว บานี้เลขผีตายโหงก็ได้แล้ว ล่ออย่างเดียวคือ
ปู
ปู
แม่น
ซึ่งกับบ่ฮู้ว่าปูใดเสียมางวดนี้
จ้ะ
และแล้วสิ่งที่รอคอย
เข้ามาแล้ว
ก็มาแล้ว
มาเป็นจริง
เป็นจริงแล้วมาเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆ
มาเมื่อคืนสดๆนอนๆ
ครับตื่นขึ้นเฝ้าโทรหาทีมงานทันทีเลย
แม่น
เอาวันนี้พอเรื่องเราสู่ฟังรูปหวาน
อยากให้ FC เอาไปซื้อ ฝัน งวดนี้แม่นหลวงปู่สวงนี่มาหาบัดนี้
โอ้ยหลวงปู่สวง
แม่น
ปู่สวงไหนครับพอเรื่อง
ปู่สวงปู่เดินดินนี่ไหมปู่สวงหยัง
ปู่สวงเทวดาเดินดิน
แม่นเทวดาเดินดิน
โอ้ย
ปู่สวงมาหา มากับ ลูกน้องเพื่อนหั่นน่ะสี่องค์ สี่กับปู่
ซีครับปู่สวง
แม่นเพิ่นมาน้ำกัน
ครับ
มาน้ำกันพัน มานอนปู่สวงนี่ มันสิเป็นแท่นคือยังแท่นว่างศพมือยังจังซี่ล่ะ
ครับ
อยู่ประมาณจัก เม็ดกว่าๆนี่ล่ะ
ระดับหน้าอก
นับนี่ เอาเพิ่นน่ะ มานอนลอยกันอยู่ หลวงปู่สวงอยู่กลาง สอง
หลวงปู่สวงนอนกลาง
นอนกลาง
อีกสองลูกนอนขอก
นอนขอก บัดนี้องค์ที่สี่นี่ลงมานอนทางลุม
อืม
นอนอยู่ข้างบน3องค์
ครับ
นอนข้างลุ่มองค์หนึ่ง แล้วผมก็ไปนอนเฮี้ยงกันกับองค์ทั้งลุ่ม นอนเฮี้ยงพระอยู่ข้างลุ่ม
อ๋อ นี่พอเรื่องไปนอนพร้อมบ่ครับ
ไปนอนพร้อมนอนเฮี้ยงกันกับเพิ่น
ครับ
บัดนี้ คือจังปู่สวงนี่แหละว่ามีพระพุทธรูป3องค์แล้วทองคำมาสั่น เอาขึ้นไปเพิ่น2
ครับ
เอาไว้น้ำผมองค์หนึ่งเพิ่นว่าน่ะ
อืม
เป็นพระพุทธรูปทองคำ
พระพุทธรูปทองคำ
แมน
โอ้ บ่ธรรมดานี่ ตั้งแต่ขนาดว่าปู่สวงมานี่ก็บ่ธรรมดาแล้ว ยังเอาพระพุทธรูปทองคำมาให้อีก
แมน
พระเรื่องได้อุ้มเอาบ่นี่
อุ้มมาข้างน่ะเอิกนอนเฮี้ยงกันกับพระอยู่ข้างลุ่มนี่ พระองค์เพิ่นเอาให้นะ พระพุทธรูปทองคำนะ เอามาข้างอยู่หน้าอกเลย
เอาพระพุทธรูปทองคำข้างไว้หน้าอก
แมน
แล้วก็นอนเลี้ยง
นอนเฮี้ยงพระผู้เพิ่นตายอยู่ข้างๆนี่
เอาคนตายแล้วบ่นี่ครับพ่อเรื่อง
ตายหมดแล้วพระสี่องค์ตายหมดเลย
อืม
โอ้ให้ว่าเพิ่นนอนเฮี้ยง นอนอยู่ทั้งแท่นนี่ก็คือว่าเพิ่
ตายหมดแล้ว
นมรณภาพหมดแล้ว
แม่นเมื่อนะครับมัน
แต่ว่าหังได้ยินเสียงอยู่
หูยินเสียง
แต่บ่เห็นปากเว้า
กะบ่เห็นแต่หูยินแต่เสียง
โอ้ว่าเอาพระพุทธรูปมาให้สามเด้อ
สามองค์
ให้เอาสององค์นี่เอาขึ้นไปหาปู่สวง
ขึ้นไปหาปู่สวง
อีกองค์นึงให้พ่อเรื่อง
ให้พ่อเรื่องมาข้างนะอกนอนเฮี้ยงกันกับพระผู้เพิ่นตายอยู่พระตายนี่นอนอยู่ข้างขวา
ครับ
เรียกมันสิเป็นบนล่าง
โอ้ พอเรื่องคิดว่าจะเป็นบนเป็นล่างเลยในฝันเดียวเนี่ย
แมน แมนฟันเดียวบนล่าง
โอ้
อยู่ถ้ำหลวงปู่สวงนอนสามองค์ที่สิเป็นบน
ครับ
องค์มานอนอยู่ข้างข้างนี่ ทั้งมันอยู่ข้างล่างแม่นวะ
ครับอยู่ข้างล่าง
มันก็ต้องเป็นล่างอยู่แล้ว มานอนเฮี้ยงกันกับพ่อเรื่องอยู่ แต่พระพุทธรูปนี่เพิ่นเอามาให้องค์หนึงมานอนข้างเอิกอยู่ องค์ก็ใหญ่เสืออยู่นะ พระพุทธรูปทองคำนะ
พระพุทธรูปต้องทำพระบูชานี่แหละเนาะ
แม่นแต่เป็นทองคำ
โอ้ สามองค์
สามองค์
สามองค์นอนตายกับสามองค์
อืม
องค์หนึ่งลงมานอนเฮี้ยงข้าง
ครับ
พอเรื่อง
ค่ะ
สิตียังไงเอา FC ลองเบิ่ง
เนี่ยตัวที่เพิ่นบอกเลยสันเพิ่นได้บอกว่านี่
03
ฮะ
เพิ่นได้บอกเป็นตัววะ
เพิ่นมาบอกดิเนี่ย
บ่ได้เขียนให้พร้อม
บ่
แสดงว่าให้ตีเอา
ให้ตีเอา
ปริศนานี่เพิ่นให้มาแล้วปริศนาตีเอาตี
แม่น ตีเอา
ว่าเมื่อกี้ก็ตีเอาเนาะพ่อเนาะ
งวดว่าหันก็ตีเอาดิเพิ่นบ่บอกดิอันหลวงพ่อโตน่ะ
ครับ
ตีว่าเพิ่นเอาคุมาให้ ก็
คู่ก็เป็นศูนย์แล้ว
คุมันม่นก็เป็นศูนย์ไปตักน้ำมันก็สร้างมันก็ม่นแล้ว
อืม
ครับ
ก็ตีว่า พระเป็น8ก็เป็น9ก็ตี0809เท่านั้น
โอ้
อันนี้บัดนี้พ่อเรื่องจะตีจังใดบัดนี้ก็งงกัน
งวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้สิตี สิตีข้างบนก่อนข้างล่างนี่เอาไว้ จังนั้น
เอ๊ะข้างล่างสิเอาไว้เฮ็ดหยังคือบ่
บ่สิตีบนก่อนจังตี
อ๋อสิตี
อ๋อ
ล่าง
บนก่อน
ตีเทียละอันช็อตมันจัง
หัวนึกว่ามันจะบ่ปล่อยมื้อ
เอา
บ่มั่วกัน
พอเรื่องตีรู้ป่ะนี่เอาตีความฝันดูแปลเบิ่งดูปริศนานี่
ปริศนานี่ผู้สวงอยู่ข้างอยู่กลาง
ครับ
พระสองอันอยู่แปด วันอยู่ข้างสิตี808
808
กับ ตี บ่803กับ903
808 03มันก็มีแต่ใดอยู่แล้วเนาะ
แม่น03มีแล้วพระสามองค์เนี่ย
03 นี่เพราะเรื่องเน้นเลยดิ
เน้นพร้อม03นี่พระสามองค์ตายก็ตีไป03เลย เอา803 903เลยเอาว่าบ่ต้องเอาสามตัวหรอกเอาต้าน03 0330เนี่ย เขียนหนาไม้ได้เขียนหนาไม้ได้ซุ่มเก่าเอา
เอาจิ้มเลย
แม่น
ไม่ มันใจแห้งแล้วเอาเขียนหน้าใหม่เด้อ ล่าสุดพ่อเรืองกันเด้อ
เพราะเรื่องตี808แล้วก็
03 803หรือ903กันได้
803 90ก่อนหน้านั้นเพราะเรื่องให้ไว้เราที่603กับ 703ก็แสดงว่ามันเลข03คือเก่า
แม่น 03คือเก่าเรียก บน
เนี่ยเราพระพุทธรูปบ่ตีบ่ครับพระพุทธรูป
เอากับเก้าเนี่ยกับ903เนี่ย
903บ่
หรือเจ้าจะเอา908ก็แล้วแต่แล้ว
แต่ว่าพระพุทธรูปจะมาเป็นเก่าเนาะ
แม่นเป็นเก้าครับพระพุทธรูปนี่ต้องตีเป็นเก้าอย่างเดียวเลย
จ้ะ
เก้าก็ ตีเอา ก็ให้ไป903เนี่ย
มันก็
เอาเป็น093บ่ได้บ่ครับพ่อเรื่อง
บ่
<laughs>
ศูนย์ศูนย์นี่
93
ศูนย์นี่ มาหน่วยสิบแน่นอนเลย
00ที่บ่อยู่ร้อย
บ่อยู่ร้อยคือเก่ามันสีมาอยู่หน่วยสิบ
เอาเนี่ยตัว ใดก็จ้าพ่อ
ฮะ
808บ่
808
808
8ตัวใดจ้า
803 903
803 903
สองตัวก็30ไปเลยบอก
03
อ๋อ 03
03 0330เนี่ยเขียนกลับให้เพิ่นแหน่ว่าถ้าเพิ่นบ่รู้
เพิ่นรู้แล้วล่ะ FC พอเรื่อง
เดี๋ยวแต่สิ
เมื่อวานพอเรื่องบอกว่าซื้อบนนี่ซื้อบ่ติดศูนย์บ่ได้กิน
กลับเอา แม่น
เลขบน
มันบอก
นะครับแสดงว่าตัวเลขนี่เพิ่มมาอีก
บ่เพิ่มซ้ำเพิ่มนักนั่นซื่อ
จาก ครับเพิ่มหลักร้อย
เพิ่มหลักร้อยซื่อ
08ครับที่เพิ่มมา
แม่น08 808
มี08 เพิ่มมา
แม่นเลขตัวเก้าเพิ่ม08ตัวเดียว ชุ่มนั่นก็03คือเก่า
ครับ เพราะเรื่องปกติ93บอกว่าพระพุทธรูป3องค์
ก็นี่ตัดเอาแน่นี่บ่
กาเพิ่นตัดเอารถ
อ๋อถ้าผู้ใดมากระตัดเนาะครับเนาะ
บ่ตี 38 83หมื่นตัดเอา
ครับ
ตอน แต่ฟัน
มันก็ฟันในตัวนี้ตัวนี้
ฟันตัวไหนครับพ่อเรื่อง ตัวฟันเมื่อวานนี่วงตัวเดียวเลย03เมื่อวาน
03
สามตัววงตัวไหนจ้ะ
สามตัวนี่ตี
903บ่
6603วงไปแล้วบัดนี้วง903อีกตัวหนึ่งซะ
เนาะ
เอาก็แล้วแต่
เพราะว่าพระพุทธรูปเป็นเก้าดิ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเอาพระพุทธรูปมานำเด้ แต่ว่าคือเอาไว้ทั้งเทิงสองเนาะงงแท้เนาะบัดนี้
เอาหยังไว้ข้างเทิง
เอาไว้น้ำปูสองมันบ่เอาไว้เพราะน้ำพระเรื่ององค์หนึ่งมันบ่พระพุทธรูปนะ
แม่น
เอาอยู่ในนี่ล่ะ
เอาไว้เรื่ององค์หนึ่ง
แม่น
เก้าหนึ่ง
เอาบนตีแล้ววันนี้เพราะเรื่องล่างนี่บาดนี้
ล่างนี่ตี
ครับ
พระนี่ พระเพิ่นตาย แม่นบ่
ครับ
พระตาย มานอนเฮี้ยงนอนเฮี้ยง
มันเฮี้ยงกับพอเรื่อง
พระพุทธรูปข้างหน้าอก
บังอยู่นี่นี่เนาะ
บังอยู่ ที่ตีตัวไหนวะ แต่เลข64นี่6 64ท่านที่ตีพระ นี่สิเป็น85ซั่นบ่ พระตีเป็น8อยู่แล้ว
หามาจากไสบัดนี้พ่อ
นี่นี่
อ๋อพ่อเรื่องมาเป็นหกมันบ่
เป็นหารตัวคนที่เป็น6อยู่
บ่ผู้ชายเป็นห้าเป็นหก
เพราะเรื่องกับสิตีหาครับแต่เพราะว่าเรื่องผู้บ่ใหญ่เด้
อ๋อถ้าผู้ใหญ่เป็นหกบ่จ้ะ
ครับ
นี่เป็น85 58
ตัวเดียวกันเลยจ้ะนี่
มาแต่ว่า สิ่งที่พ่อเรืองได้ในฝันนี่คือได้พระพุทธรูปที่ครับพ่อเรือง
แม่นในพระพุทธรูปทองคำพร้อมเพิ่นเอามาให้พร้อม
พระพุทธรูปบ่แม่นพระพุทธรูปธรรมดาพระพุทธรูปทองคำเหลี่ยมยุบยุบ
ทองคำเหลี่ยมยุบยุบอยู่
แบบนี้นี่ต้องให้ FC ซอยตีแล้วล่ะ
อันนี้พระพุทธรูปนี่เป็นผู้สวงที่ว่าเอาขึ้นมาไว้นี่สององค์
ครับ
เอาลงไปให้ตัวองค์หนึ่ง
ครับเอาให้พระเรื่ององค์หนึ่ง เพิ่นให้
ก็เลยหูยินเพิ่นเว้าก็เลยลุกไป อันนั้นพาเพิ่น
ครับ
เอาพระนี่ไปโซนให้เพิ่น ลุกขึ้นหูยินเพิ่นเว้าแล้วน่ะ
ครับ
จับพระพุทธรูปสององค์นี่ไปให้ปู่สวงไปโซนใส่ผ้าเพิ่นผ้าคลุมเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
สององค์ก็นอนนิ่งเฉยอยู่
ครับ
ก็เลยอันนั้นพาให้จับไป ทุกองค์นั่นน่ะ
ครับ
องค์นี้ก็ ห่มผ้าให้พร้อม ก็เอาพระพุทธรูปมาขังเจ้าของก็นอนเฮี้ยงกันอยู่สั่นน่ะ
เฮี้ยงกันอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าองค์นี้สิเป็นเลขล่างอยู่แล้วนี่ องค์นี้ สามองค์สิเป็นเลขบน
ครับ
ตี
ตีพระเป็น8เป็น9
แม่น
85
เลขนี้ ที่มันใจอยู่นี่ก็คือ08กับ03เลขบนนะ
อืม
มันใจคือ08กับ03เลขบนนะ
บนเนาะ
แม่น เลขล่างนี่ พระนี่ก็เป็น เพิ่นตายไป หรือสิตีเป็น58กับ50บ่
58กับ50 ซอยกันตีเด้อครับผม FC ที่ได้ฟังน้ำกันครับตียากอยู่ครับ
ตียากอยู่เพราะว่า คือหลวงพ่อโตมามันตีง่าย อันนี้พระมา4องค์หรือสิเป็น4
ครับ
48บ่ ก็บ่รู้คือกัน48นี่จะลงที่แรกแม่นวะ
แม่นลงที่แรกลงไว้อยู่48 84แต่ว่าสำคัญคือเพิ่นเอาพระพุทธรูปมาให้พระเรื่ององค์หนึ่งนี่ล่ะพระเรื่องใดพระพุทธรูปองค์หนึ่งเด้
แม่น
91
ถ้า FC ฟังไปแล้วก็ตีซ้อยกันไผตีเลขเป็น แต่เก่าพระทุ่มใหญ่มาหารมาผาดจากหวดนะเนี่ย
ครับ
ผมตีไปก็ตามพวกผมว่า808กับ03เนี่ยเลย เดี๋ยวนี้นะ
บน
บน
08กับ03นี่แหละ
แม่น
แต่ว่าลางนี่นะ
ล่างนี่ พระองค์หนึ่ง
พระองค์หนึ่งพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
แม่นกับคน
กับคน
ผู้หนึ่งนอนเฮี้ยงกันอยู่
ผู้หนึ่ง ก็สิเป็นเลข3ตัวนี่ <laughs> ลางก็ได้ นี่เป็น3ตัวล่างบ่
บ่ดิพระนี่เฮาตีเป็นพระโดดเพิ่นก็ตายแล้ว
ครับ
ก็ตีเป็นพ่อเรื่องนี่ อันโตพระพุทธรูปเพิ่นเอามาให้เฮาไหมเอามาให้ไว้ซื่อๆเนี่ย
ครับ
เพิ่นให้นะ
ครับ
เอามึงเอาองค์นี้ว่าซั่น ตีตะคนกับพระนอนตายนะ
เอาในส่วนเลขล่างนี่เพราะเรื่องตอนแรกเพราะเรื่องว่า4กับ6ตัวดิ
แม่น
ตอนแรกก่อนหน้านี้เนาะ เลขล่างเพราะเรื่องมี60 61 62แล้วก็64 นะครับ บาดนี้จากฝันนี่ มันคือว่าเข้ากันเหรอครับพ่อเรื่อง
กับ เฮ้ยสิตีเป็นหกเถินบ่ หกพระสี่องค์กับ64คือเก่าเถินบ่
<laughs>
แม่นบ่ท่านคนนี่ก็เปลี่ยนห้าเป็นหกแม่นบ่
แม่น
พระสี่องค์
พระสี่
หรือสิเป็น60 64พระสี่องค์นี่ตายหมดแล้วเด้
ครับ
นั่นมันก็ตีเข้าไปปัญหาตัวนั้นเฮาก็ต้องตีกันตัวนี้
โอ้ผมตีบ่ออกหรอก
<laughs>
<laughs> มึนแล้ว
มื้อนี้มันเดี๋ยวอีกจักมื้อ
เนาะ
มื้อนี้14
หาปัวมาอีกกันโอ้ย
โอ้ยเหยียบหมาแล้ว
ยืนอยู่หลัง
<laughs> โอ้
ถึกแล้ว
เอา ถึกแล้วหมาถึกเหยียบ <laughs> เหยียบมาหน่อยดีนะมาเหยียบข้อ โอ้ย
เอา
กลับมานอนอยู่
มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับเอา
ตะเกาพระ ซุ่มดังๆเพิ่นมาหาเพิ่นมาให้โชคเฮาอยู่แล้ว
ครับ
แม่นจ้ะ
เอาทีครับพอเรื่องเอาพอเรื่อง ตีรถล่างพอเรื่องตีตัวไหนเอาว่ารถครับ
ล่างติ
แมน
สิตีเจ้าของเป็นบ่เป็นหาดอกเอาเป็นหกซะ
ครับเอา
เห็นบ่
เอาเป็นหก เอาพระนี่ เพิ่นตาย
ครับ
พระตาย
ศูนย์
อาจสิเป็น60เอา
ครับ
60
60ซึ่งก็เป็นเลขผีไตโหง
แม่น
เลขผีไตโหงนี่160นะครับซึ่งพอเรื่องจับมาไว้ล่างแล้ว 6061คิดว่าจะเป็นล่างเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขผีไตโหงให้กับ09ก็คือเขาล่าง
จ้ะ
แม่นเขาล่าง509
ครับ
เขาล่าง บัดนี้ ตี6 60
ครับ
พระนี่ตีเป็น8
80ก็มีอยู่ในนี้แล้วเนาะ
80ก็มีแล้ว
80 มีแล้ว
จ้ะ 4
ตีเป็น พระสี่องค์ พระสี่องค์ตายหมด
04บ่
04ก็เคยให้แล้วเด้เห็นแม่นบ่
ให้มาแล้วรอบหนึ่ง 404แต่ว่าตัดออกไปแล้วครับ
ให้มาแล้ว นี่สิเอา40ก็ได้เอาตีเป็น40
60กับ40บ่ อ๋อ
40มาอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
ตียากอีดีครับโอ้ยช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเด้อครับผม
แต่เก่าฝันนั่นบ่ใครพลาดจักเที่ยนะโอ้
ครับ
ยคือไรใส่เลยเด้
เดี๋ยวรอ
เป็นแต่ นั่นแท้โอ้ยเพิ่มมันก็บ่ได้เพิ่มหลายเด้หรอก เลขก็มีแต่ตัวเดียวกันเหมือนตัว แม่นบ่0ติด03เหมือนตัว
ครับเลขติด03เกือบหมดเลย
แต่เฮาเอาหลักร้อยมาเพิ่ม
แม่นครับเขาเพิ่มหลักร้อย หลักๆนี่บนนี่คือ03กับ08
แม่น
นะครับ03กับ08
ท่านบ่ติดศูนย์คิดว่าบ่ได้กินละงวดนี้บน
เอาบาทนี่ นี่เด้อครับผมตัวเลขของพ่อเรื่อง ให้ว่าที่ล่อค่อยปูอยู่ปูกับมาแล้วนะครับงวดนี้ปูสวงมาครับ
งวดนี้เป็นปูสวงมีแตะพระใหญ่ๆทั้งนั้นมาหาสวงนี่
ครับ นอนเลี้ยงกันอยู่ เทิงโต๊ะ3รูปนะครับแต่ว่ามรณภาพหมดแล้ว ในฝัน ปูสวงนอนกลาง นะครับพอเรื่องตี808 803 903กับ03คือเก่า นะครับในส่วนบน
แม่น
ซึ่งก่อนหน้านั้นพอเรื่องก็เน้นไว้แล้วเน้นที่03ไว้แล้ว นะครับเราก็3ตัวนั้นวงไป603ก่อนบัดนี้มาวงเพิ่มคือ903นะครับส่วนเลข2ตัวมี03กับ08บน นะครับ มานี่ ส่วนล่างนี่พระหนึ่งรูปนอนเลี้ยงกับพระเรื่องนอนเฮี้ยงกันอยู่ พระเรื่องมีพระพุทธรูปอยู่
บนหน้าอก
บนหน้าอก นะครับตี6061แล้วก็40ซึ่ง6061นี่ ตรงกับตัวเลขผีตายโหง
แม่น
เมื่อกี้ก็ตรงกันบ่คะพ่อเรื่อง
ตรงกันตัวอัน
09
ของอัน หลวงพ่อโตแม่นบ่ พ่อโต0809ผีไตหงให้ 509เนี่ย
อื ม ใจหง
ครับให้ว่ามาตรงกันที่60นี่แหละ
แม่น
ตอนแรกว่าจะตีเพราะเรื่องเป็นหาเพราะเรื่องว่าเอ้าตีเป็น6กันละเพราะว่า ล่างเพราะเรื่องให้ไว้4กับ6แต่ที่แรกแล้ว นะครับ4กับ6แต่ที่แรกแล้วก็ให้ว่าเป็นการมาย่ำเลข60 60ซะแล้วก็มี40อีกตัวหนึ่งที่ของใจอยู่ นะครับ40นี่คือตีจากพระ4รูป
แม่นตายหมด
ตายเบิด นะครับมรณภาพหมดแล้ว
แม่น
เอาถ้าเห็นต่างจังไหนซอยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเขามาเลยเนาะใจบุญเนาะเพราะว่าตียากอยู่ดิ
ค่ะ แม่นค่ะงวดนี้ปริศนายาก
พิจารณายากอยู่ นะครับ คือถ้าไม่มีพระพุทธรูปเข้ามาเกี่ยวข้องนี่จะตีง่ายขึ้น
แม่นแม่นค่ะ
เนาะอันนี้พระพุทธรูป ทองคำ3องค์เอาไว้ทั้งเทิง2เอาไว้ข้างล่างกับพอเรื่องหนึ่งนี่นะ ครับ
เอาไปให้ปู่สวงสอง
ครับ
คุณน่ะ
แต่ว่าพูดถึงเลขบนว่าหลายโตครับ03กับ08แค่นั้น แต่ว่าเลขล่างนี่หลายโตแน่เลขล่างนี่มี60 61 62 64 40แต่ว่าพอเรื่องยังบ่ทันในวงให้ ล่างนี่
เดี๋ยวรอ
ก็
นอนอีกจักคืนก็
นั่นอีกจะขึ้น2 คืน
ขอเพิ่นอีกก่อน
พอวันนี้14เนาะ
ครับ14 15 16อีก 2วัน
ค่ะ อีกสองคืน
นะครับนี่เวลาอีก2คืนที่ได้ฝันเพิ่มแต่ว่าบนนี้เน้นไปแล้วครับเหลือล่าง
ฟันเพิ่ม จะได้ ขอ
ครับ
เมื่อคืนนี่ สวดขอหวยไปแล้ว คาถาขอหวย
เบอ
ไปเรียนมาแล้วบัดนี้ไปเรียนมาแล้วเพราะเรื่อง
เรียนมาแล้ว
<laughs> อ่ะโอเคครับผม
ยากของ
จังที่ละตอนนี้ละเอา FC กะเบิ่งเอารถ
ครับเห็นต่างยังไงก็ล่องตีจากความฝันเนาะ
ครับ
คิดว่าแม่นแล้วล่ะปู่สวงมานี่ ฝันนี่นะ
ฝันนี่แม่นแล้ว
ครับฝันนี่แม่นแล้วล่ะ ทางสิเป็นจังไดตีเป็นตัวใดแค่นั้นล่ะ นะครับ จังไดก็ขอให้ สิ่งที่พอเรื่องวิเคราะห์ให้นี่ถูกนะ <laughs> เอาบนเน้นแล้วรอเน้นล่างอีกวันสองวัน นะครับ หรือว่าพอเรื่องจะว่องเลยบ่
เดี๋ยวล่างนี่
ครับ
รอมือขึ้นนั่น ล่างนี่ กะซ้ำมือขึ้นนี่กะมากับพระกะมานอนอยู่ข้างๆอยู่
ครับ
ตีเจ้าของหกตีพระศูนย์ตาย40พระสี่องค์ตายหมด
ครับ
ให้นอนฝันอีกสองคืน
เดี๋ยวขอเวลาอีกจักคืนก่อน
ครับยังค่อยเน้นเนาะยังค่อยเน้นล่างเอาโอเคครับผมก็ถือว่า
แม่น
ตัวเลขนี่คือชัดเจนแล้วล่ะล่อแค่เน้นล่างแค่นั้นนะครับบนเน้นแล้วนะครับ
เน้นให้แล้ว03
อีก
08 แต่อัน03อย่าลืมกลับเลย30น่ะ
2 คืน ครับ จังไรก็ต้องกลับไว้นำ
มันบ่แน่นอนนี่แต่เรียกจักมันสิมาหลักหน่วยหรือหลักสิบศูนย์นี่แต่มาแน่นอนบน
0กับ หน่วยกับ10นี่ ต้องมา
แม่น
ครับ เอาโอเคครับผมพอเรื่องมานี่เวลากันเง่าไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง
<laughs> เอา
24แล้ว
<laughs> ครับผมเอาขอบคุณเรื่องหลายๆครับ
เอาละ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ